สวัสดีทุกท่านครับ ผมมาฟังอัปเดตของคู่เงินนะ USDCAD นะครับหรือ UCAD เมื่อวานนะครับราคาในส่วนของ lower time frame เราเห็นไหม เราคุยกันเมื่อวันอาทิตย์นะครับในวิเคราะห์ สิ่งที่เรารอก็คือรอให้เขาเกิดการเบรกนะครับในส่วนของ supply zone และย่อ retest เราจะทำการเข้านะเมื่อวานเราก็เข้ามาในส่วนของ demand ตรงนี้เลยนะครับโซนนี้แล้วก็ไป SL ที่ low นะครับ <coughs> จากนั้นนะครับในช่วงของอเมริกาก็คือโซนนี้นะครับราคาวิ่งขึ้นมาเจอ supply zone นะฮะแต่กดลงมาไม่สามารถทำ low ต่ำกว่า low เดิมได้ผลักราคาขึ้นต่อนะครับผมไปดูใน High Time Frame นะครับตอนนี้แนวต้านมีตรงไหนบ้างนะฮะแนวต้านที่รออยู่นะครับของ UCAD ก็จะมี 1.34694 นะไปดูในส่วนของ Time Frame Day นะครับชุดนี้นะฮะถ้าผ่านขึ้นไปได้นะครับก็จะไปเจอแนวต้านด้านบนนะครับแถวแถว 1.3452 5426 นะครับไปดูแนวรับนะครับแนวรับของ H4 สร้างไว้มีตรงไหนบ้างนะฮะมีการพักฐานนะครับ Rally Base Rally นะครับตรงนี้เป็น base 1 จุดนะครับแล้วก็มี base ตรงนี้อีก 1 จุด ซึ่ง base โซนนี้มันค่อนข้างเชื่อมกันนะก็รวมเป็นก้อนเดียวนะครับเพราะว่าเขา matching กันนะก็รวมเป็นก้อนเดียวไปเลย base ตรงนี้นะครับอีกทีก็คือแนวตรงนี้เลยดังนั้นในส่วนของฝั่ง buy อาจจะ win rate ไม่ค่อยดีนะครับความเสี่ยงค่อนข้างสูงแล้วก็ SL ค่อนข้างไกลดังนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องระวังก่อนนะในส่วนของฝั่ง buy ปล่อยเขาวิ่งขึ้นไปก่อนในส่วนของ supply zone อาจจะมีการ test ของฝั่ง sell เบาๆนะครับเราแบ่งสัดส่วนเป็น3กล่องได้นะครับกล่องนี้1กล่องนะฮะแล้วก็กล่องของแนวไส้1กล่องนะครับและกล่องสุดท้ายก็คือกล่องของ high ด้านบนตรงนี้นะครับสำหรับคนที่จะยิงก็เล่นเป็นโซนๆนะครับแต่ถ้าใครถัวเฉลี่ยได้ก็ถัวเฉลี่ย3กล่องนะฮะซึ่งถ้าเบรกกล่องด้านบนไปได้ก็คือแน่นอนฮะไปต่อก็คือแนวต้านด้านบน supply ด้านบนเลยนะครับผมจังหวะนี้ก็ปล่อยเขาวิ่งไปก่อนนะครับรอดูอาการแถวแถวแท่ง imbalance ชุดนี้ก็ได้นะฮะอาจจะมีจังหวะให้ได้เล่นนะครับอาจจะเป็นช่วงบ่ายเดี๋ยวยังไงโค้ชอัปเดตเพิ่มเติมให้ครับในส่วนของแนวรับแนวต้านของ UCAD ที่อัปเดตให้ก็มีประมาณนี้นะฮะแผนยังไม่มีนะครับเพราะฝั่ง buy เขายังวิ่งไม่จบรอแนวโซน supply ก็แล้วกันเนาะโอเคอัปเดตในส่วนของคู่สกุลเงิน UCAD ก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณครับ